เทศกาลบุญให้ยึดมั่นในศีลเด้อ ทุกคน เราไปร่วมทอดกฐินที่ไหนก็ดีนี่ ก็นั่นแหละเราก็ได้สร้างได้ร่วม ได้ร่วมสร้างกฐินกับเพื่อน เป็นบุญ แม่ญาติของเรา ปรารถนามาขอกฐินขออย่างก็ดี รวบรวมเอา บุญที่เราสร้างเป็นทานนี่แหละ กฐินแล้วก็ได้สร้างทุกปี ร่วมสร้างกับคนอื่นนะ รวบรวมเอาแผ่เมตตาไปให้ญาติของเรา บุญพระป่าบุญกฐินเราก็ได้ไปร่วม ที่เราไปร่วมเราได้สร้าง สร้างกฐินสร้างพระป่า ฉะนั้นอานิสงส์ทานของเราก็ต้องยึดมั่นในศีล ทานของเราจึงมีอานิสงส์มาก ต้องสังรวมนะศีลห้านะ เราไปร่วมสร้างที่ไหนทอดที่ไหนก็ดีเนี่ยมันได้บุญ ประมาทในศีลแล้วมันจะไม่ได้บุญเพิ่นไปเอาบุญตัวเองไปเอาบาป ไปเอาบาปไปเมาประมาททางบุญนะ ไปเล่นสนุกสนานนะตัวเองไปเอาบาปไม่ไปเอาบุญ ว่าไปเอาบุญที่นั่นเอาบุญที่นี่ แทนที่จะได้บุญกลับได้บาปนะ เพราะตัวเองประมาท ไม่สำรวมในศีลนะ เราไปเอาบุญที่ไหนแค่มันได้บุญ เราจะเอาบุญกฐินเอาบุญพระป่าไปที่นั่นที่นี่ ประมาทในศีลแล้วมันจะได้บาปนะมันจะไม่ได้บุญต้องเคารพในศีลมันจึงได้บุญ ศีลนะก็สังรวมในเทศกาลบุญนะ เราไม่ประมาทถ้าประมาทอะ มันจะไม่ได้บุญเนี่ย เพราะนั่นเป็นเครื่องเสพติดนะ สุรายาเสพติดนั่นเป็นเครื่องเสพติด เห็นแล้วมันก็อยากเนี่ย ถ้าบ่เมามันก็บ่ม่วนอยากม่วนก็ต้องเมาละ เมาแล้วก็บ้าเลยแทนที่จะได้บุญกลับไม่ได้เลยอันนี้ มันได้ต่างกันนะไปเอาบุญ มันจะได้บุญเหมือนกันนะ ไปเอาบุญได้บุญก็มีไปเอาบุญได้บาปก็มีประมาณในศีลเนี่ยมันไม่ได้บุญมันจะทำความชั่วทางกายวาจาใจได้ทั้งหมดนะ มันจะได้อย่างไรละบุญ ต้องสังรวมไม่สะอาดบริสุทธิ์เนี่ย บริสุทธิ์มาแต่ศีล ถ้าเราสังรวมอยู่ในศีลไปเอาบุญที่ไหนแล้วก็ได้บุญ รวมกฐินที่ไหนบ้างนะนับเอาเป็นของกองได้นะ เราได้ไปร่วมสร้าง ไปร่วมอนุโมทนา ถ้าเราศรัทธาเลื่อมใสมีแต่มือสิบนิ้วอนุโมทนาเอาก็ได้บุญนะ ผู้ที่สร้างก็ดีถ้าประมาทในศีลนะก็จะไม่ได้บุญอีกแล้วนั่นก็ดี เพราะเจตนาบ่เป็นบุญ แต่บุญก็เลยไม่ได้บุญนะนี่ตัวเองสร้างบุญก็ดี ดูเจตนานะเจตนาเป็นบุญ เจตนาเป็นศีล ศีลเราไม่ได้ไปรับไปขอที่ใดก็ตามถ้าเรามีเจตนางดเว้น เจตนานั่นแหละเป็นศีลนะ ถึงจะรับจะขออย่างไรก็ตามถ้าตัวเองไม่ละเว้นนะตัวเองก็ยังไม่มีศีลอยู่นั่นแหละ ยิ่งเพิ่มบาปโกหกว่าตัวเองจะรับเอาศีลสังรวม กับประมาทนี่ ยิ่งนักอะนะ อย่าพวกเขาไปร่วมอนุโมทนาที่ไหนก็ดีให้มันได้บุญนั่นแหละ บุญต้องชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์นะเพื่อรองรับเอาบุญนะ ถ้าไม่ชำระก่อนเราจะเอาอย่างไร ภาชนะรองรับไม่สะอาดไม่ บุญมันก็ไม่งามนั่นแหละนี่ ต้องชำระให้มันสะอาดบุญของเราถึง จะงามจะสะอาดนะ ศีลนั่นแหละชำระ บาปกุศลอย่างหยาบออกไปล่ะศีลน่ะ สมาธิก็นำมาชำระบาปกุศลอย่างกลางออกไป ปัญญาก็นำมาชำระบาปกุศลอย่างละเอียด อย่างละเอียดนะ ยากที่จะรู้จะเห็นถ้าบ่มีปัญญานะ ผู้มีปัญญาก็รู้เห็นได้จะละเอียดแค่ไหนก็ดีนี่ ที่มันละเอียดเราว่าเราไม่ได้ทำ แต่มันนั่นอยู่มัน มันละเอียดเราไม่เห็นเราไม่รู้ เราไม่รู้ไม่เห็นว่าตัวเองไม่ได้ทำ แต่ตัวเองมันมีอยู่ในใจเราเนี่ย ผู้มีปัญญาก็รู้เห็นได้ละเอียดก็ดี ปัญญาเท่านั้นแหละสำหรับบาปกุศลอย่างละเอียดออกไปนะ เทศกาลบุญไปที่ไหนก็มีแต่บุญเดี๋ยวก็บุญพระป่าเดี๋ยวก็บุญกฐิน ญาติบางคนต้องการกฐินต้องการพระป่าเนี่ย เขาต้องการบุญมาขอส่วนบุญจากเรา เราก็แผ่ไปได้เลย ไม่ต้องรอ ปีนี้เราได้ไปร่วมสร้างที่โน่นที่นี่ร่วมอนุโมทนาที่นั่นที่นี่ หลายหนหลายแห่งหลายของ ของกฐินของพระป่า รวบรวมมาแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาอนุโมทนาเอาเลยเนี่ย แม่เราไม่ได้สร้างด้วยตนเองแต่เราไปร่วม สร้างไงเนี่ยร่วมสร้างร่วมอนุโมทนา อนุโมทนาเอากับเป็นบุญได้บุญ แต่ใจของเราเป็นบุญแน่น พ่อแม่ไม่ได้ไปแต่ลูกหลานไป พ่อแม่อยู่บ้านถ้าอนุโมทนา กับลูกก็ได้บุญเท่ากันนั่นแหละไอ้นี่ ลูกกับเส้นเดียวกันนั่นแหละพ่อแม่ไปเอาบุญที่นั่นที่นี่กลับมาก็ดีลูกก็อนุโมทนาเอาลูกก็ได้บุญ ถ้าเลื่อมใสในบุญ เราก็ได้บุญนะ ไปเอาบุญที่ไหนก็ดีนี่ ไปกีดกั้นทางบุญแล้วก็เสื่อมทางบุญนั่นแหละอันนี้ บุญแล้วนะอนุโมทนา ทางไหนเป็นบุญ คำว่าบุญก็บริสุทธิ์มาแต่ศีลนั่นแหละอันนี้ เศรษฐีสร้างกฐิน นายจินตบาลคนทุกข์ยากแต่อนุโมทนา ส่วนบุญ กับได้นายจินตบาลคนทุกข์ยากนะอานิสงส์มาก เศรษฐีผู้เจ้าของกฐินครับไม่ได้บุญนะอันนี้ เทวดาบอกอนุโมทนาเอานะ เพราะเจ้าของกฐินนะทำบุญเอานา ไปอยากอย่างก็หามาให้กิน อยากเนื้ออยากเหล้าอยากยังก็ดีเนี่ยประมาทในศีล ทำบุญเอานาน ยังไงคนยกย่องสรรเสริญ ว่ามาได้กินอิ่ม กินได้กินเบิดทุกอย่าง คนยกย่องสรรเสริญก็นั่นทำบุญน่ะได้บุญ นะคนพาลยกย่องอย่างนั้นแหละ ไปทางที่เป็นบุญเขาไม่รู้เสียแล้วอันนี้ นะเจ้าของกฐินครับสู่คนทุกข์ยากอนุโมทนาเอาไม่ได้ อันทรงบุญ ผู้ที่ทุกข์ยากอนุโมทนาเอาจิตใจเลื่อมใสในทางบุญ ไม่ประมาททางบุญศีลเขาก็มีเขาไม่ได้ทำบาปอะไรแหละ แต่เจ้าของกฐินเนี่ยเมาอยู่ตลอดนะนี่ ประมาททางบุญเลยไม่ได้บุญนะนี่เทวดาไม่อนุโมทนาเอานะ ถ้าเจ้าของกฐินก็สังรวมอยู่ในศีลเจ้าของก็ได้ คนร่วมที่มาอนุโมทนาเอาก็ได้ นี่เจ้าของกฐินประมาท คนผู้ที่มาร่วมอนุโมทนาเอาครับได้ผลมากกว่านี้ ที่นั่นพวกเราก็ต้องสังรวมนะ ไปอนุโมทนาเอาที่ไหนก็ดี สังรวมอยู่ในศีลเราจึงได้บุญ ประมาทในศีลแล้วไม่ได้บุญนะ แต่ก็อนุโมทนาเรียกว่าไปทาน สละกิเลสของเราเลยเป็นทาน กิเลสความรักความชังเป็นทานความโลภความโกรธความหลงเป็นทาน ไปทานทุกคนทุกแห่งทานกิเลสของเรานะ ทานแล้วเราก็ไม่โลภความโลภมีก็ดีเราสละเป็นทาน ให้มันพบเห็นแต่ความอิ่มความพอ ความโลภมีแต่ความอยากความหิว มันไม่ได้บุญเนี่ยนั่นมันเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเราไปนะ มันจะพบเห็นแต่ความอยากความหิวเนี่ย จะไม่เห็นแต่ความอิ่มความพอเนี่ย ถ้าไม่โลภมันก็อิ่มพอมีความสุขไปเนี่ย ทางความโลภนั่นแหละมัน จะไม่ได้บุญนะ เนี่ยความโกรธเราก็สละเป็นทานนะเนี่ย เพราะความโกรธก็เป็นภัยต่อเราเราเองผู้โกรธก็เป็นทุกข์ คนอื่นเราก็เป็นทุกข์นะ ไม่ให้ใครเป็นทุกข์อะไรมีแต่ความสุขอันนี้เราเองก็ต้องการความสุข คนอื่นเขาก็ต้องการความสุขเหมือนกับเรา เราก็ให้แต่ความสุขนั่นแหละเป็นทานนะเนี่ย ทานความโกรธก็มีแต่ความสุข สละความหลงเป็นทานเราก็จะไม่หลง ไปทุกทางงั้นหลงทุกหนทุกแห่ง เราจะรู้ ทาง สูงทางต่ำ ทางบุญทางบาปเราก็จะรู้ เราชอบทางใดเราก็จะเลือกเอาเนี่ย ถ้าไม่สละความหลงเป็นทานมันก็หลงไปได้ทุกทางเนี่ยนะเนี่ย ทานกิเลสความโลภความโกรธความหลง ความรักความชังเกลียดชังมันก็ไม่งาม เราต้องการความงามนะ เราก็ไม่เกลียดไม่ชังนะเนี่ย อานิสงส์ทานนั่นแหละจึงได้ความงาม งามเบื้องต้นคือศีลงามท่ามกลางคือสมาธิงามที่สุดคือปัญญาเนี่ย อานิสงส์ทานของเรานะ เทศกาลบุญเนี่ยไม่ได้บุญทุกคนเนอะ อืมอย่าประมาททางบุญ ไปทำบุญเป็นทานที่ไหนแล้วก็สังรวมอยู่ในศีลนั่นแหละ ไม่มีแหละกิเลสความโลภความโกรธความหลงนะ โลภเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไม่เป็นบุญนั่นนะ ให้ยินดีตามมีตามได้ ตามฐานะของเรานั่นแหละอันนี้ เรามีน้อยแล้วก็กินน้อยใส่น้อย เราจะไปกินมากใส่มากเหมือนกับเป็นห้างเป็นมีจากนั้นมันก็ไม่ได้นะ ตามฐานะของเรานั่นแหละ มันจะเป็นบุญนะ เราจะมี อยากกินอยากใส่มากคือเพื่อนผู้ห้างผู้มี มันยิ่งจนลงนะนะ มันยิ่งถูกยิ่งจน แหละนะ ถ้าเอางี้เอารวยมากินได้ นี่เรายังจนนะก็อยู่ในสภาพความจนนั่นแหละอันนี้ แต่ว่าเราสังรวมในศีล ไปเรียนเขานั่นกับกิเลสนะ กิเลสลืมเนื้อลืมตัว สำคัญว่าตัวเองนั่นแล้วรวยแล้ว นะกิเลสมันก็มีทั้งหยาบทั้งละเอียด ปัญญาเท่านั้นนะจะรู้หยาบก็ดีละเอียดก็ดีนะ ไม่มีปัญญาหยาบมันก็ไม่รู้ ละเอียดก็ยิ่งไม่รู้แหละอันนี้ เทศกาลบุญได้บุญทุกคน ถ้ายึดมั่นในศีลนะ ไปจะได้ก็ไปอนุโมทนามุ่งเพื่ออนุโมทนาสาธุนะ อนุโมทนาก็ได้บุญ ถ้าไม่อนุโมทนาเอามันก็ไม่ได้แหละบุญนะ ผู้อนุโมทนาจิตเลื่อมใสในบุญ อืมเขาก็ได้บุญนะ ถ้าไม่อนุโมทนานะจิตไม่เลื่อมใสสร้างบุญก็เลยไม่ได้บุญนะ นี่ดูที่จิตของเรานั่นแหละ